มะตูมโพสต์ทันที หลังปูให้สัมภาษณ์ปมถอนตัวธุรกิจอาหารเสริม ส่อเค้าว่าจะมีดราม่าอีกเรื่องซะแล้ว หลังนางเอกสาวภาพลักษณ์ดี ปู ไปรยา ลุนเบิร์ก ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่า ได้ตัดสินใจถอนตัวร่วมธุรกิจในฐานะบอส กับแบรนด์อาหารเสริมบริษัทของดีเจต้นหอมศกุนตลา และมะตูมเตชิน ด้วยเหตุผลที่ว่าสงสารตัวแทน และยังบอกอีกว่าทำเพราะผลประโยชน์ พอหมดก็แยกย้ายกันตามธรรมดาของการทำธุรกิจพร้อมบอกว่าตนและอดีตผู้ร่วมธุรกิจไม่ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรก เป็นแค่การร่วมงานกันเท่านั้น ปูเลิกทำไปตั้งนานแล้วค่ะ ส่วนเรื่องคดีปูให้ทนายเป็นคนชี้แจงเองดีกว่า ตัวปูไม่ขอพูดต่อ แต่รู้สึกว่ามันหมดแล้ว ทำมาปีหนึ่งแล้ว พอทำงานร่วมกับวงการอาหารเสริมจริงๆ ตอนนั้นเรามองว่าเป็นวิธีที่ทำเงินได้ง่ายพูดตรงๆ ปูไม่ได้เป็นหุ้นส่วนบริษัทเขา คือเขาใช้ชื่อเสียงเราดึงดูดคนและยอดขาย แต่พอเห็นข่าวหลายๆรอบที่ออกมา คนที่น่าสงสารจริงๆที่สุดคือตัวแทนค่ะ ซึ่งปูก็ไม่ได้มีโอกาสออกมาพูด เอาไว้ให้ทนายออกมาพูดดีกว่าค่ะ สิ่งที่ห่วงที่สุดก็คือตัวแทนจำหน่าย ส่วนรายละเอียดปล่อยให้ทนายเป็นคนพูดเองนะคะ เพราะว่าสำหรับปูมันผ่านไปแล้วจริงๆ แล้วเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ต้น มันเป็นธุรกิจ มันมีเรื่องฟ้องร้องกัน ทุกสัญญาที่ผู้ถามต้องมีทนายความเป็นส่วนเกี่ยวข้อง แต่ปูไม่สามารถพูดเกี่ยวกับบริษัทนี้ได้แล้ว เพราะไม่ได้มีส่วนร่วมกันแล้วค่ะหลังจากการสัมภาษณ์ดังกล่าวของสาวปู ก็ปรากฏว่าดีเจมะตูม หนึ่งในบอสของอาหารเสริมยี่ห้อดังกล่าว ก็ได้มีความเคลื่อนไหว ด้วยการแชร์คลิปสัมภาษณ์ดังกล่าวของปู พร้อมโพสต์ด้วยว่า ตามนี้นะคะ ต่อไปนี้อย่าไปเรียกคุณปูว่าบอสนะคะ สงสารเขา เขาอุตส่าห์สงสารตัวแทนแล้ว จบกันด้วยดีเนอะก่อนจะลบโพสต์ดังกล่าวทิ้ง และโพสต์ใหม่อีกครั้งว่า ที่มะตูมแชร์ เพราะมีเจตนาต้องการกระจายข่าวให้ตัวแทนทราบ จะได้ไม่ต้องพาดพิง หรือใช้ชื่อของเขาในการขาย เพราะเขาออกมาพูดก่อนบริษัท ไม่ได้ต้องการแขวะ หรือให้คนเข้าไปรุมด่านะครับ ลำพังมะตูมเองก็ไม่ใช่นางเอก และก็รู้ดีว่าชื่อเสียงตัวเองก็ลบมากกว่าบวก ยังไงไม่ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวว่าร้ายใครเหมือนกัน แต่ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวพูดความจริงดีกว่าครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ